อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาพร้อมใจกันที่จะนั่งลง และสงบจิตสงบใจฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ทรงตรัสไว้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟัง และก่อนที่เราจะรับฟังขอให้พวกเราทุกคนที่จะคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้แก่ ลูกทุกคนที่ได้หลงผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับเช้าวันนี้วันที่สิบสองมีนาคม พระองค์ทรงตรัสว่าการรอคอยความหวัง ขออภัยนะคะ การรอคอยความไว้วางใจและความหวังใจเป็นสิ่งที่เกี่ยวพันกันอย่างเหนียวแน่นเหมือนกับเกลียวเชือกสีทองที่ถักทอแล้ว ด้วยกันจนเป็นสายโซ่ที่แข็งแกร่ง ความไว้วางใจเปรียบเหมือนเชือกเส้นกลาง เพราะสิ่งนี้คือการตอบสนองที่เราปรารถนาจะเห็นมากที่สุดจากลูกของเรา ส่วนการรอคอยและความหวังใจนั้นเป็นเชือกที่คอยเสริมให้เชือกเส้นกลางสวยงามและแข็งแกร่งยิ่ง การ การที่เฝ้ารอให้เราเป็นผู้ทำการต่างๆ โดยเพ่งมองมาที่เรานั้นเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าได้วางใจในเราจริงๆ แต่หากเจ้าเอ่ยว่าข้าพระองค์วางใจในพระองค์ แต่ยังคงกังวลและพยายามทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีการของเจ้าเอง คำพูดเหล่านั้นก็เป็นเพียงลมปาก ลูกเอ๋ย ความหวังใจ เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเจ้ากับมรดกบนสวรรค์ แต่พรที่เจ้าจะรับ เจ้าจะได้รับจากความหวังใจนั้น เจ้าจะได้รับอย่างเต็มเปี่ยมในปัจจุบันลูกเอ๋ย เพราะเจ้าเป็นของเรา การรอคอยของเจ้าจึงไม่เป็นการเสียเวลาเปล่าๆ เจ้าสามารถรอคอยอย่างมีความหวังด้วยความไว้วางใจ ได้จงให้เสาอากาศในจิตใจของเจ้าคอยมองหาสัญญาแห่งการสถิตอยู่ด้วยของเราเสมอ แม้ในยามที่เจ้ารู้สึกว่าสัญญาจะริบหรี่ก็ตาม ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหนึ่ง อย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านเชื่อในพระเจ้าจงเชื่อในเราด้วย สดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ดข้อสิบสี่ จงรอคอยพระยา จงรอคอยพระเยโฮวา จงเข้มแข็ง และพระองค์จะทำให้จิตใจของท่านกล้าหาญ เออ จงรอคอยพระยา พระเยโฮวาเถิด ฮีบรูบทที่หก ข้อสิบแปด ยี่สิบ เพื่อด้วยสองประการนั้นที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ในที่ซึ่งพระองค์จะตรัสมุสาไม่ได้นั้น เราซึ่งได้หนีมาหาที่ลี้ภัยนั้น จึงจะได้รับการหนุนน้ำใจอย่างจริงจัง ที่จะฉวยเอาความหวังซึ่งมีอยู่ตรงหน้าเรา ความหวังนั้นเรายึดไว้ต่างสมอของจิตวิญญาณ เป็นความหวังทั้งแน่และมั่นคง และได้ทอดไว้ภายในม่านที่ผู้นำหน้าได้เสด็จเข้าไปเพื่อเรา แล้วพระเยซูผู้ทรงได้รับการแต่งตั้งเป็นมหาปุโรหิต เป็นนิจตามอย่างเมคีเซเดค อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตา พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย ความหวังใจเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเจ้ากับมรดกบนสวรรค์ แต่พรที่เจ้าจะได้รับจากความหวังใจนั้น เจ้าจะได้รับอย่างเต็มเปี่ยม อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ พระคุณของพระองค์นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลงพระองค์ตามหาตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว บ่วงมารวางไว้ทุกภัยหลายอย่าง ตามทางฉันพ้นมาแล้ว แต่เพราะพระคุณฉันจึงคลาดแคล้ว พระองค์นำฉันกลับบ้าน พระคุณสอนให้ใจฉันยำเกรง เร่งให้ความกลัวต้องหนี พระคุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มีหมู่มารได้ชัย พระเจ้าประทานแต่สิ่งดีๆ พระธรรมให้มีความหวัง พระองค์ สำแดง ความรักคุ้มครองป้องกันทุกที เมื่อมีสิ่งชั่ว ปีทา อาเมน ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกลูกทุกคนตลอดมา ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ พระบิดา เอ่อ พี่น้องคะ สำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน เข้ามาอธิษฐาน ต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้พระองค์นั้นทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองพวกเราและ ที่จะปกครองทุกประเทศทั่วโลกให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะปกป้องคุ้มครองประเทศไทย ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศอิสราเอล ที่กำลังมีความทุกข์อยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นภัยจาก ธรรมชาติ ภัยจาก อุบัติเหตุ ภัยจากการสู้รบสงคราม ภัยจากโรคร้ายโรคระบาดต่างๆ ขอให้จบสิ้นไปจากสามประเทศนี้ที่พระองค์จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครอง ทุกคนให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆ ให้ทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิต ให้ทุกคนมีความรู้เกี่ยวกับพระองค์ที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระองค์ให้กับทุกคนที่จะได้พ้นจากความทุกข์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกขอฝากทุกๆประเทศทุกๆชีวิตไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกๆทุกคน ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมา เปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายนี้ด้วยเถิด และลูกขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ จนฝ่าพระองค์จะเสด็จมารับลูก ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ